อดีตเด็กเกเรกับลูกคุณหนูจะสนิทกันได้ไหมนะ สวัสดีครับผม mr.blue นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว manga เรื่องขอใกล้ชิดสนิทรักอีกสักนิดคุณมิยาเซ็นเป็นแนวโรแมนติกตลก
เป็นผลงานของอาจารย์อาคิทากะ ซึ่งเคยมีผลงานอย่างโรคุโจฮิโตมะโนโมโจไลและยูรามิโคอิโคอิยูรามิโคอิลงนิตยสารเกงเกงโจ๊กเกอร์จำนวนเล่มสี่เล่มจบมาที่ส่วนเรื่องย่อกันเลยดีกว่านะมิยาเซนลูกคุณหนูแสนเรียบร้อยอยากสนิทกับอดีตเด็กเกเรที่นั่งข้างๆมัตสึบายาชิชีวิตม.ปลายของทั้งสองเริ่มต้นด้วยการพูดคุยแต่สภาพแวดล้อมที่มาแตกต่างกันเลยต้องใช้เวลาจูนสักนิดเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเธอค่อยๆลงล็อกหลังอ่านจบนะครับในบรรดา manga แนวโรแมนติกแบบล็อกคู่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีสไตล์และการนำเสนอที่แตกต่างกันไปตามที่นักเขียนต้องการเช่นทาคากิแกงพอรักหรือฮาเลมนี้มีแต่เธอรุ่นน้องเปลี่ยน character ตามที่รุ่นพี่ต้องการซึ่งเรื่องนี้ก็มีการนำเสนอแบบนั้นแต่ไม่สามารถทำให้รู้สึกเอาใจช่วยกับการกระทำของตัวละครได้มากพอเรื่องปูให้ทั้งสองตัวละครแตกต่างกันแต่ต้องมาพูดคุยทำความรู้จักเพียงเพราะอยากสนิทด้วยมิยาเซนเนี่ยมักพูดคำติดปากในหนังนักเลงที่มัตสึบายาชิชอบแต่ด้านสื่อสารผิดพลาดจนเข้าใจผิดซึ่งก็ดูน่าสนุกว่าตัวละครจะปรับความเข้าใจกันอย่างไรแต่กลายเป็นว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องนำเสนอออกมาค่อนข้างจืดในแต่ละตอนทำให้พออ่านจบเล่มเนี่ยได้เพียงแค่ความใส่ซื่อและน่ารักของมิยาเซนล้วนๆจริงๆผมแอบน่าเสียดายเพราะการวางตัวละครที่แตกต่างกันแต่อยากขยับความสัมพันธ์เนี่ยมันเล่ากว้างกว่านี้ได้เป็นโรแมนติกดราม่าอะไรเงี้ยอย่างมิยาเซนเนี่ยโฟกัสการที่เธอเป็นลูกคุณหนูคนเดียวในห้องมีความกดดันหรือกลัวที่จะเข้ากับคนอื่นไม่ได้มัตสึบายาชิเนี่ยเด็กเกเรที่อยากดีกับทุกคนแต่ก็มีอดีตที่เป็นภาพจำทำให้คนรอบตัวต่างหวาดกลัวทั้งสองเนี่ยอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้คนในห้องเปิดใจเลยสนิทกันเพื่อแสดงให้เห็นว่าถึงพวกเรามีความแตกต่างแต่ก็เป็นเพื่อนกันได้ถ้าเรื่องมีประเด็นหนักแน่นแบบที่ผมยกมาเนี่ยว่าน่าจะโอเคกว่านี้แต่เรื่องไม่ได้ไปทางนั้นไงอาจารย์อาคิทากะเลือกจะนำเสนอในรูปแบบโรแมนติกคอมเมดี้ทั่วไปทำให้การอ่านเรื่องนี้สำหรับผมอะจบแล้วจบกันนะแทบไม่มี react อะไรต่อจากนั้นเลย moment โรแมนติกก็ไม่ได้หวานเรียกพี่ดูเรียบง่ายไม่หวือหวาชวนให้เขินครับในส่วนของตัวละครนะครับดีไซน์ตามมาตรฐานนักเรียนม.ปลายนะมิยาเซนลูกคุณหนูที่อยากสนิทกับมัตสึบายาชิเลยพยายามทำในสิ่งที่อีกฝ่ายชอบนอกจากความน่ารักเหมือนเด็กน้อยนิดนึงนะอาจารย์นำเสนอตัวละครนี้ได้เรียบง่ายดีถึงเป็นลูกคุณหนูแต่การเข้าสังคมกิริยาท่าทางเหมือนเด็กสดใสล่าเริงซึ่งผมชอบส่วนนี้นะมัตสึบายาชิ อดีตเด็กเกเรที่อยากสนิทหรือพูดคุยกับคนอื่น แต่ติดที่ว่าอดีตของเขาทำให้ทุกคนหวาดกลัว ผมเฉยๆกับตัวละครนี้นะ ด้วยที่เรื่องนำเสนอออกมาเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจใครแต่ใจจริงก็อยากให้มีคนมาคุยอะไรเงี้ย ในส่วนงานภาพนะครับ ส่วนหนึ่งที่ซื้อเรื่องนี้ก็มาจากหน้าปกนี่แหละ พอดูภายในเล่มเนี่ย ตัวภาพแอบจืดนะ และหลายๆ ฉากดูเร่งรีบจนดุดเผาบ้าง ที่น่าเสียดายสุดๆ คือวาดแมวตาโบอ่ะด้วยที่ตัวละครชมว่าน่ารักคาวาอี้ไง แต่สิ่งที่ผมเห็นกลับนำเสนอตรงกันข้าม เลยคิดว่าเติมรายละเอียดให้แมวอีกสักนิดเผื่อชีวิตจะสดใส ถึงงานภาพไม่ได้ชอบมาก แต่พอถึงฉากโฟกัสสีหน้าของตัวละครเนี่ยวาดออกมาได้ดีอยู่ มาในส่วนข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อดีข้อแรกนั่นก็คือมิยาเซนน่ารักมาก ข้อที่สองชอบความพยายามของตัวละครที่อยากสนิทกับใครสักคน ในส่วนของข้อเสียนะครับข้อหนึ่งงานภาพออกมาจืดๆบางตอนเหมือนรีบวาดเสียดายแมวสุดตาโบดูไม่น่ารักเลย ข้อที่สองเนื้อเรื่องมีความน่าสนใจ แต่นำเสนอออกมาค่อนจืด ถ้ามีดราม่าเสริมคงทำให้เรื่องนี้มี Impact มากขึ้น
มาที่ส่วนตัวเล่มโดยรวมกันเลยดีกว่านะครับ ตัวเล่มโดยรวมทำโดยเซนซูคอมิกนะนี่ในส่วนของหน้าปกนะครับ ขอใกล้ชิดสนิทรักอีกสักนิด คุณมิยาเซน เป็นรูปของคุณมิยาเซนกับตัวพระเอกของเรานะครับหูเหลืองตัวปกเป็นปกด้านนะครับ สัมผัสดีนะอากิดากะ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องย่อนะครับ ส่วนปีกเนี่ยก็จะมีความกว้างนิดนึงเพื่อให้เห็นหน้าตาตัวละครความน่ารักของคุณมิยาเซนชัดมากขึ้นนะครับ ส่วนปีกปกด้านหลังก็จะเป็นพระเอกของเรา ปกในก็จะเหมือนในส่วนของหน้าปก แต่จะมาในโทนของสีชมพูนะครับ หวานแหวว <laughs> นี่นะ ข้างในเล่มมีภาพสีหนึ่งแผ่นเป็นรูปของคุณมิยาเซนยิ้มแย้มแจ่มใสสารบัญนะ มีทั้งหมด สิบห้า ตอนนะครับ ในส่วนของตัวกระดาษเนี่ยก็จะเป็นกระดาษถนอมสายตา ผมอาจจะเฉยๆกับกระดาษถนอมสายตาของเซนซูนิดนึงนะ เพราะผมมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างลูกผสมอะ <laughs> บางเรื่องบางบางเรื่องแข็งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมันต่างกันขนาดนี้นะ ส่วนการแปลก็แปลได้มาตรฐานนะครับ อ่านเพลินลายเส้นน่ารักเนี่ยผมชอบการ close up นะ สีหน้าของตัวละครนะครับ อาจารย์เขาวาดออกมาได้ดีนะ ที่ผมเสียดายมากที่สุด ในเรื่องชมชมแมวน่ารักอะ่ะแต่ดูเขาวาดแมวดิ แมวตาขาวแบบเหมือนร่างวิญญาณอะ่ะขัดใจเลยอะ่ะ เออแบบคุณชมว่าน่ารักอะแต่ทำไมวาดวาดแมวแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็เลยรู้สึกเสียดายตรงนี้นิดนึงนะ แต่แต่ถ้าในเรื่องของการ close up การโฟกัสใบหน้า อาจารย์เขาวาดออกมาได้ดีนะครับ คืองานภาพมันอาจจะไม่ได้ดูดีอะไรมากนะสำหรับเรื่องนี้ ด้วยที่มันเป็นแนวแก๊กด้วยไง แต่เนี่ยอย่างโค้ดอัพสีหน้ารอยยิ้มอะไรเงี้ยเออผมชอบผมชอบเออน่ารักดี มันก็ช่วยทำให้ผมอ่านได้เพลินๆอยู่บ้างนะครับเพราะว่าตัวเนื้อเรื่องยอมรับว่ามันมีความน่าสนใจแต่ พออ่านไปเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ละกันคือผมรู้สึกว่ามันน่าจะนำเสนออะไรได้มากกว่านี้แค่นั้นเองนะครับเนี่ยเสียดายแมวอ่ะคือแบบเนี่ยอย่างมิมิยาเซนมีหูแมวยังดูน่ารักใช่ไหมแต่นี่แมวแบบหูเหมือนเหมือนร่างวิญญาณแมวอ่ะหูรู้สึกแบบอืม อันอย่างอย่างหมาเนี่ยยังว่าดูดีกว่านี่เป็นเป็นอะคริลิกไงมันยังดู เป็นรูปเป็นร่างได้ดีกว่าเออผมเลยรู้สึกแบบทำไมทำไมวาดแมวไม่สวยเลยอ่ะเอ้ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับขอใกล้ชิดสนิทรักอีกสักนิดคุณมิยาเซนสรุปนะครับมีดีแค่ตัวละครน่ารักนะเนื้อเรื่องผมเฉยๆเลยอะไม่ได้ทำให้ผมอยากติดตามต่อว่าทั้งสองเข้ากันมากกว่านี้อย่างไรไม่ได้เอียงกับแนวนี้นะมันอยู่ที่การนำเสนอด้วยนะครับก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนละกันนะครับนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะอย่างน้อยนะถ้ามองในแง่ดีที่สุดเนี่ยคืออ่านเพลินๆนะครับไม่พาหลับคาเล่มไปซะก่อนนะครับในฐานะเพื่อนฉันดีใจฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเรื่องนี้นะครับผมให้แทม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  เจ็ดเต็มสิบนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว manga ในวันนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？